เป็นคนไฮเปอร์ บีม ศรัณยูเปิดใจกระแสดราม่าเดือดพลังใบ ยันไม่เคยยุ่งยาเสพติด กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากสำหรับดาราหนุ่มบีม ศรัณยูที่ก่อนหน้านี้มีการไลฟ์สดและโพสต์คลิปรัวๆลงในโซเชียลขณะกินใบกระท่อมสดพร้อมทั้งทำงานและทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆอาทิขับเรือผาดโผนขับรถโฟร์วีลมือเดียวส่วนอีกมือถือโทรศัพท์อยู่ขับรถเสยเกาะกลางถนนและใช้เข่าขับรถทำเอาคนที่เห็นคลิปเป็นห่วงอย่างหนักแม้พืชกระท่อมตอนนี้จะไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ตามแต่อาจจะเป็นเรื่องอันตรายจากพลังใบได้จนมีกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เดือดล่าสุดบีม ศรัณยูเปิดใจถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นผ่านทางรายการทุบโต๊ะข่าว amarin tv ว่าชีวิตตนเองเป็นคนสนุกและไม่ได้เดือดร้อนใครแต่ก่อนหน้านี้ตนเองทำงานอยู่หน้าจอก็ทำงานแบบ perfect พร้อมยืนยันตนเองไม่ได้เล่นยาสำหรับเรื่องที่หลายคนท้วงติงเพราะใบกระท่อมทำให้ขับรถเสยเกาะกลางหรือเปล่าบีมอธิบายว่าเรื่องของการขับรถอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้และยืนยันไม่ใช่ยาเสพติดเพราะตนเองไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ตนเองเป็นคนไฮเปอร์เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้จริงๆโดยจริงเรื่องคลิปก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยความที่ตนเองเป็นคนบ้าอยู่แล้วถ้าใครรู้จักบีมส่วนตัวบีมจะเป็นคนไม่ต้องใช้ใบบ้าอะไรพวกนี้เพราะตัวเองเป็นคนมีพลังอยู่แล้วซึ่งตั้งแต่เด็กโรคไฮเปอร์ ADHD ทำให้ตอนเด็กๆต้องกินยาเพราะเป็นคนสมาธิสั้นและอยู่นิ่งไม่ได้ไวไปหมดพอทุกวันนี้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นวัยวุฒิมากขึ้นเราเล่นกีฬาและมีชั่วโมงบินโดยทุกคนอาจจะดูว่ามันเป็นความเสี่ยงแต่จริงๆมันคือความเสี่ยงรอบคอบและคิดเผื่อ 2 3 4 ไว้หมดแล้วและส่วนใหญ่ทุกคลิปตนเองจะพยายามสอดแทรกในเรื่องของคำเตือนและใบกระท่อมไม่น่าจะมีผลการที่ตนเองคึกๆก็เพราะว่าเป็นคนไฮเปอร์ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ